สวัสดีครับทุกๆคน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ศักดิสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ เคล็ดลับการล้างหน้าที่ถูกต้องเพื่อผิวที่ดูอ่อนเยาว์ ในคลินิกของผมทุกวัน ผมได้พบเจอปัญหาผิวพรรณหลากหลายรูปแบบ ผมสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง คือเพื่อนๆของผมหลายคน โดยเฉพาะกลุ่มคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุ ยินดีที่จะใช้จ่ายเงินหลายพัน หรือแม้กระทั่งหลายหมื่นบาท ไปกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เช่นครีม และเซรั่มต่างๆ พวกเขาไม่ลังเลเลย แต่เมื่อผมถามคำถามพื้นฐานกับพวกเขาว่า ปกติแล้วล้างหน้ากันอย่างไรครับ คำตอบที่ได้ แปด ใน สิบ คน มักจะเป็นวิธีที่ผิดทั้งหมด หลายคนคิดว่าการล้างหน้าเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไป แต่คุณรู้หรือไม่ว่า การกระทำที่เราทำทุกเช้าและทุกคืนนี้ อาจเป็นตัวการที่ทำให้ผิวของคุณหมองคล้ำ หย่อนคล้อย และแม้กระทั่งมีริ้วรอยที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ คุณเคยได้ยินความรู้ทั่วไป แบบนี้ไหมครับว่า เวลาล้างหน้า ควรจะใช้น้ำอุ่นเพื่อเปิดรูขุมขนก่อน แล้วล้างจบด้วยน้ำเย็น จะช่วยกระชับรูขุมขน และทำให้ผิวเต่งตึงขึ้น แต่ในวันนี้ในฐานะแพทย์ผิวหนังที่มีประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ผมสามารถบอกคุณได้เลยว่า การใช้น้ำเย็นล้างหน้าปิดท้าย ไม่เพียงแต่จะไม่ช่วยให้รูขุมขนของคุณเล็กลงได้จริง แต่ยังอาจทำให้ผิวหน้าของคุณสูญเสียความมีชีวิตชีวา และอาจเร่งให้ผิวแก่เร็วขึ้นด้วยซ้ำไป ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันว่า คุณจะทำให้ผิวของคุณดูอ่อนเยาว์ลง สิบ ปีได้อย่างแท้จริง เพียงแค่เปลี่ยนนิสัยการล้างหน้าของคุณ และหลังจากล้างหน้า เพียงแค่ใช้เวลาเพิ่มอีกหนึ่งนาที โดยใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่หาได้ง่ายๆในครัวของคุณ ผมรับรองว่าภายในหนึ่งเดือน เพื่อนๆและคนในครอบครัวของคุณ จะต้องทึ่งและถามว่า ช่วงนี้แอบไปทำศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่า ทำไมดูดีขึ้นจัง วิธีที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ไม่ได้ยากเลยแม้แต่น้อย และคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทเดียว ไปกับเครื่องสำอางพิเศษใดๆ มันไม่ใช่ยาครอบจักรวาลนะครับ พูดตามตรงคือ ไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริงบนโลก ต่อให้มีผลข้างเคียงของมัน ก็อาจจะน่ากลัวกว่าผลลัพธ์ที่ได้มาก สิ่งที่เราต้องทำจริงๆแล้วง่ายมาก เพียงแค่ปรับเปลี่ยนนิสัยการล้างหน้าประจำวันของเราเล็กน้อย และที่สำคัญที่สุดคือ ความสม่ำเสมอ คุณค่าของความสม่ำเสมอนี้ มีค่ามากกว่าการรักษาทางผิวหนังราคาแพง หรือครีมชั้นสูงกระปุกละหลายหมื่นบาทเสียอีก พวกเราหลายคน พอพบว่าผิวของตัวเองแย่ลง ความคิดแรกคือ โอ้ ครีมบำรุงผิวขวดนี้ไม่ได้ผลแล้วหรือเปล่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วเราก็เริ่มซื้อเซรั่มที่แพงขึ้น ครีมที่มีคุณสมบัติมากขึ้น หรือผลิตภัณฑ์ลดริ้วรอยที่อ้างว่าสามารถทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นได้ในทันที แต่ในคลินิกของผม ประโยคที่ผมมักจะบอกคนไข้บ่อยๆ คือ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือไม่ กรุณาบอกผมก่อนว่าคุณล้างหน้าอย่างไร ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณป้าสมศรี อายุราวๆเจ็ดสิบกว่าปี ท่านมักจะเข้ามาแล้วถอนหายใจ บอกว่าไม่ว่าจะใช้อะไร ฝ้าบนใบหน้าก็ยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆ และดูไม่มีชีวิตชีวา ผมถามท่านว่าล้างหน้าอย่างไร คำตอบของท่านเป็นแบบฉบับมาก ฉันก็ใช้น้ำอุ่นล้างหน้าก่อน แล้วตอนสุดท้ายต้องล้างด้วยน้ำเย็นซ้ำๆหลายๆ ครั้ง รู้สึกว่ามันจะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็รีบเอาผ้าขนหนูเช็ดให้แห้ง ทันทีที่ท่านพูดจบ ผมก็เข้าใจทันทีว่า ต้นตอของปัญหาผิวหย่อนคล้อย และหมองคล้ำของท่าน น่าจะมาจากนิสัยที่ดีที่ท่านคิดไปเองเหล่านี้นี่เอง ผมรู้ว่าหลายคนคิดว่า การใช้น้ำร้อนสลับกับน้ำเย็นจะทำให้ผิวเต่งตึง แต่จากมุมมองของวิทยาศาสตร์ผิวหนังของเรา กลับกลายเป็นว่า นี่คือการกระตุ้นผิวแบบเรื้อรัง ต่อผิวหน้าของเราทุกวัน ผิวของเราจริง ๆ แล้ว จะรู้สึกสบายที่สุดในช่วงอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส น้ำอุ่นเล็กน้อย คืออุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิผิวหนังชั้นนอกของเรามากที่สุด มันสามารถขจัดสิ่งสกปรกและน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ระคายเคืองหรือทำลายเกราะป้องกันผิวอันมีค่าของเรา แต่เหมือนคุณป้าสมศรี คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณใช้น้ำที่ค่อนข้างร้อนก่อน แล้วตามด้วยน้ำเย็นจัดเพื่อกระตุ้นผิว เส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังของเรา จะถูกบังคับให้เกิดการขยายตัวและหดตัวอย่างรุนแรง คุณอาจจะไม่รู้สึกในวันหรือสองวัน แต่ถ้าคุณทำแบบนี้วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า ผนังหลอดเลือดของเราจะค่อยๆสูญเสียความยืดหยุ่นไป นี่คือสาเหตุที่ใบหน้าของบางคน โดยเฉพาะบริเวณข้างจมูกและแก้ม เกิดอาการแดงและเห็นเส้นเลือดฝอยได้ง่าย อุณหภูมิผิวจะไม่คงที่และไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของริ้วรอย และการสูญเสียความยืดหยุ่น ปัญหาใหญ่อีกอย่างคือ การเช็ดด้วยผ้าขนหนู หลายคนคิดว่าต้องถูไปมาแรงๆ เพื่อให้ความชื้นแห้งสนิท แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือ ไม่ว่าเส้นใยผ้าขนหนูจะนุ่มแค่ไหน มันก็จะเสียดสีกับแก้ม ดวงตา และปากของเรา ในระหว่างการถูซ้ำๆ ผิวหนังบริเวณนั้นบางและบอบบางเป็นพิเศษทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆ และรอยกดทับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เมื่อเวลาผ่านไป บาดแผลเล็กๆ เหล่านี้ จะถูกสลักให้กลายเป็นริ้วรอยลึก ดังนั้นคำแนะนำแรกที่ผมให้คนไข้ท่านนี้จึงง่ายมาก ผมบอกท่านว่า คุณป้าครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าใช้น้ำเย็นล้างหน้าอีก ใช้น้ำอุ่นที่อุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกายเรา ล้างหน้าเบาๆตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากนั้นกรุณาหยุดใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้า แค่ใช้ผ้าขนหนูที่สะอาดและนุ่ม ค่อยๆซับเบาๆ เพื่อดูดซับหยดน้ำส่วนเกินบนใบหน้า เห็นไหมครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแค่นี้ ก็สามารถลดการระคายเคืองต่อผิวได้อย่างมหาศาล เราควรสร้างแนวคิดว่า การล้างหน้าไม่ใช่แค่เวลาทำความสะอาด แต่ยังเป็นเวลาให้ผิวของเราที่ทำงานหนักมาทั้งวัน ได้ผ่อนคลายและซ่อมแซมตัวเอง เป็นช่วงเวลาอันมีค่าในการฟื้นฟู ตราบใดที่คุณเริ่มปฏิบัติต่อผิวอย่างอ่อนโยน ในไม่ช้ามันก็จะตอบสนองในทางที่ดีกลับมา คนไข้ทำตามนี้ และภายในหนึ่งเดือน ท่านก็กลับมาบอกผมอย่างมีความสุขว่า ใบหน้าของท่านสว่างขึ้น และดูสดใสขึ้น แม้แต่เพื่อนบ้านก็ทักว่าสีหน้าดูดีขึ้น หลังจากสร้างพื้นฐานการล้างหน้าที่ถูกต้องแล้ว ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับ สาม สิ่งที่ สามารถทำให้ผิวของคุณเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ส่วนผสมจากธรรมชาติคือ น้ำซาวข้าว ชาเขียว และน้ำส้มสายชู ผมรู้ว่าคุณอาจจะกำลังคิดว่า คุณหมอธรรมรักษ์ นี่มันส่วนผสมที่เราใช้ทำอาหาร ชงชา และปรุงรสในครัวไม่ใช่เหรอ มันจะดีได้อย่างไร อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะครับ หลังจากที่ผมอธิบายสรรพคุณและวิธีการที่ถูกต้องสำหรับสภาพผิวที่แตกต่างกันแล้ว คุณจะถึงบางอ้อเลยทีเดียว พวกเราหลายคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ คือได้ยินว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนดี ก็ไปซื้อตามคนอื่น แต่พอใช้แล้วกลับไม่เห็นผล นี่มักไม่ได้เกิดจากตัวผลิตภัณฑ์เอง แต่เป็นเพราะคุณยังไม่พบวิธีที่เหมาะสมกับผิวของคุณ ตั้งแต่วันนี้เรามาเรียนรู้ที่จะเข้าใจก่อนใช้กันครับ อย่างแรกเรามาพูดถึงน้ำซาวข้าวกัน น้ำซาวข้าวแตกต่างจากน้ำเปล่าธรรมดาอย่างไร ความแตกต่างนั้นมหาศาลครับ บนผิวของข้าวสารของเรา จะมีเยื่อบางๆที่เรียกว่ารำข้าว ชั้นรำข้าวนี้อุดมไปด้วยสารอาหารล้ำค่าที่มีประโยชน์ต่อผิวของเราอย่างมาก ที่สำคัญที่สุดคือ วิตามิน บี สาม ชนิด วิตามิน อี และส่วนผสมที่เรียกว่าเซราไมด์ หากคุณเคยศึกษาผลิตภัณฑ์บำรุงผิว คุณจะพบว่าส่วนผสม สาม อย่างนี้ มักจะพบได้ในผลิตภัณฑ์ระดับไฮเอนด์ของบริษัทเครื่องสำอางเท่านั้น ลองดูผลิตภัณฑ์ที่เน้นเรื่องความขาวกระจ่างใส และลดริ้วรอยสิครับ คุณจะพบมันอยู่ในรายการส่วนผสมของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวส่วนใหญ่ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ โดยเฉพาะเซราไมด์มันคืออะไร มันเปรียบเสมือนปูนซีเมนต์ระหว่างเซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้าของเรา ที่สามารถเชื่อมเซลล์ผิวของเราเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา เพื่อสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแรง ช่วยเรากักเก็บความชุ่มชื้น และต่อต้านสิ่งกระตุ้นจากภายนอก แต่ลองคิดดูสิครับ เวลาเราซาวข้าวก่อนหุงที่บ้าน เรากลับทิ้งสารที่สำคัญที่สุดต่อผิวของเราเหล่านี้ไป น่าเสียดายที่ทิ้งส่วนผสมล้ำค่าของเอเซนเพื่อความงามไปกับน้ำซาวข้าว แล้วประโยชน์ที่เจาะจงของการใช้น้ำซาวข้าวล้างหน้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง มันมีผลในการทำให้ผิวกระจ่างใสที่ดีมาก ทำให้ผิวดูสะอาดและโปร่งแสงขึ้น สอง มันสามารถทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวชั้นนอกอ่อนนุ่มลง อย่างอ่อนโยน เพื่อให้ผิวรู้สึกละเอียดและเรียบเนียนขึ้น สาม มันสามารถช่วยเสริมสร้างกรอบป้องกันผิวของเราให้แข็งแรง เพื่อให้ผิวมีสุขภาพดีขึ้น และไม่ไวต่อสิ่งกระตุ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอกได้ง่าย เช่น การเปลี่ยนแปลงของอากาศและมลภาวะ วิธีใช้ง่ายมากครับ หลังจากล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าแล้ว ค่อยๆใช้น้ำซาวข้าวที่เตรียมไว้ สาดเบาๆบนใบหน้าหลายๆ ครั้ง หรือใช้ฝ่ามือจุ่มน้ำซาวข้าวแล้ว นวดเบาๆทั่วใบหน้าประมาณหนึ่งนาที หลังจากนั้นล้างออกเบาๆด้วยน้ำอุ่น เพื่อหลีกเลี่ยงตะกอนละเอียดของรำข้าวที่อาจตกค้างบนใบหน้าและอุดตันรูขุมขน มีข้อควรจำสองสามข้อครับ ควรใช้น้ำซาวข้าวสำหรับล้างหน้าในวันเดียวกัน เพื่อความสดใหม่ น้ำซาวข้าวครั้งแรก มักจะมีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกปนเปื้อน ที่อาจจะระคายเคืองผิวได้ ดังนั้นแนะนำให้ทิ้งไป ไม่ควรนำมาใช้ ใช้น้ำซาวข้าวครั้งที่สองหรือสามจะสะอาดกว่า หากคุณใช้น้ำซาวข้าวไม่หมดในครั้งเดียว คุณสามารถนำน้ำที่เหลือใส่ขวดที่สะอาดแล้วแช่เย็นไว้ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ใครที่เหมาะเป็นพิเศษกับการล้างหน้าด้วยน้ำซาวข้าว หากผิวของคุณหมองคล้ำ มีฝ้ากระและจุดด่างดำบนใบหน้า หรือผิวของคุณบอบบางแพ้ง่าย และผลิตภัณฑ์ไวท์เทนนิ่งหลายชนิดทำให้เกิดอาการแสบและไม่สบายผิว น้ำซาวข้าวที่อ่อนโยนและไม่ระคายเคือง จึงเป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ น้ำซาวข้าวสามารถทำให้ผิวของเรา สว่างกระจ่างใสขึ้น แต่ถ้าปัญหาของคุณไม่ใช่ความหมองคล้ำ แต่เป็นอาการแดงและร้อนบนใบหน้า หรือแม้กระทั่งมีผดผื่นเล็กๆคล้ายสิว การล้างหน้าด้วยชาเขียวอาจจะเหมาะสมกับคุณมากกว่า ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่พบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา แต่คุณอาจไม่รู้ว่า การนำมาใช้กับใบหน้าสามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง นี่เป็นเพราะชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ที่เรียกว่าคาเทชิน หน้าที่หลักของส่วนผสมนี้คือ ช่วยให้ผิวของเราบรรเทาอาการอักเสบและชะลอความแก่ วิธีการเฉพาะมีดังนี้ คุณสามารถใส่ถุงชาเขียวหนึ่งหรือสองถุงลงในถ้วย แล้วใช้น้ำอุ่นชง ปริมาณน้ำประมาณหนึ่งแก้วมัก ประมาณ สามร้อยห้าสิบซีซีถึง สี่ร้อยซีซี จำไว้ว่าต้องแช่ถุงชาไว้อย่างน้อย สิบ นาที เพื่อให้สารออกฤทธิ์ในใบชาออกมาอย่างเต็มที่ หลังจากที่น้ำเย็นลงสนิทแล้ว ให้ใช้น้ำชาเขียวนี้ ล้างเบาๆทั่วใบหน้า ในขั้นตอนสุดท้ายของการล้างหน้าประจำวัน มันอ่อนโยนมาก และสามารถใช้ได้แม้กระทั่งบริเวณรอบดวงตาและปาก นี่คือจุดสำคัญครับ หลังจากล้างแล้ว ไม่ต้องล้างออกด้วยน้ำเปล่าหรือเช็ดให้แห้ง แค่ใช้มือของคุณ กดเบาๆบนใบหน้าเหมือนการประทับตรา และปล่อยให้ผิวค่อยๆดูดซับส่วนผสมที่ดีเหล่านี้ ชาเขียวมีประโยชน์ในการขจัดของเสียจากรูขุมขนและยับยั้งการเกิดสิว นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการควบคุมการหลั่งน้ำมันที่มากเกินไป ดังนั้น หากคุณมีผิวมันที่ต่อมไขมันทำงานหนักและรูขุมขนกว้าง หรือหากผิวของคุณมีแนวโน้มที่จะแดงและร้อนง่าย ชาเขียวจะเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับคุณ แต่โปรดระวังอย่าชงชาเขียวเข้มเกินไป มิฉะนั้นผลในการสมานผิวของคาเทชินจะแรงเกินไป และอาจทำให้ผิวแห้งได้ ใช้เมื่อสีของชาเป็นสีเหลืองอมเขียวอ่อนๆ จะได้ผลดีที่สุด วิธีนี้ไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอแล้ว ยังมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนทราบ อย่าทิ้งถุงชาเขียวหลังจากการชง คุณสามารถนำไปแช่ในตู้เย็นให้เย็นลงเล็กน้อย แล้วนำออกมาประคบบริเวณรอบดวงตา มีประสิทธิภาพมากในการลดอาการบวมของตา โดยเฉพาะเมื่อคุณตื่นนอนตอนเช้าแล้วพบว่าใบหน้าบวม คุณสามารถลองใช้วิธีนี้ได้ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำคือ วิธีการล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู ที่อาจจะฟังดูแปลกใหม่ไปสักหน่อย การใช้น้ำส้มสายชูล้างหน้าอาจฟังดูระคายเคือง แต่ในความเป็นจริงเมื่อนานมาแล้ว ตอนที่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวยังไม่เป็นที่นิยม คนรุ่นก่อนในครอบครัวก็รู้จักใช้น้ำส้มสายชูเจือจางเช็ดหน้า เมื่อผิวของพวกเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ดี เหตุผลที่น้ำส้มสายชูมีผลเช่นนี้ เป็นเพราะมันมีกรดอัลฟาไฮดรอกซีตามธรรมชาติ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรามักเรียกว่ากรดผลไม้ ส่วนผสมนี้มักใช้ในผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว และฟื้นฟูต่างๆ ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ดังนั้น หากคุณรู้สึกว่ากรอบป้องกันผิวของคุณเปราะบางลงเนื่องจากอายุที่มากขึ้น การเผาผลาญช้าลง ทำให้ผิวของคุณรู้สึกหยาบกร้านและรูขุมขนดูกว้าง เนื่องจากการสะสมของเซลล์ผิวที่ตายแล้ว การล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชูจึงเหมาะกับคุณเป็นพิเศษ เพราะส่วนประกอบที่เป็นกรดอ่อนๆในน้ำส้มสายชู สามารถช่วยเราปรับค่า พี เอช ของผิว และรักษาสภาพผิวให้เป็นกรดอ่อนๆที่ดีต่อสุขภาพที่สุด ในขณะเดียวกัน มันสามารถทำให้เซลล์ผิวเก่าที่เกาะติดแน่นอยู่บนผิวชั้นนอก อ่อนนุ่มลง และผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน คนไข้ของผมบางคน ปกติจะใส่ใจกับโลชั่นและครีมให้ความชุ่มชื้นและทาบ่อยๆ แต่ใบหน้าของพวกเขาก็ยังคงแห้ง แตก และลอกเป็นขุยอย่างรุนแรง นี่เป็นเพราะเซลล์ผิวเก่าหนาเกินไป และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็ลอยอยู่บนนั้น ผิวชั้นนอกไม่สามารถดูดซึมได้เลย ผมแนะนำให้พวกเขาล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน พวกเขากลับมาตรวจติดตามผล และบอกผมว่าผิวของพวกเขาเรียบเนียนขึ้น และพวกเขาสามารถรู้สึกได้ว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ซึมเข้าไปในผิวได้ในที่สุด วิธีใช้ก็ไม่ยาก แต่อัตราส่วนการเจือจางสำคัญมาก โปรดจำไว้ว่า อัตราส่วนที่แนะนำโดยทั่วไปคือ เติมน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ประมาณ สิบห้า มล ลงในน้ำสะอาด ห้าร้อย มล ประมาณปริมาณขวดน้ำพลาสติก อัตราส่วนการเจือจางนี้ จะไม่ระคายเคืองผิวมากเกินไป และสามารถช่วยให้ผิวของเรารักษาค่า พี เอช ที่ดีต่อสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นอันตราย และบรรลุผลในการกระชับรูขุมขนตามธรรมชาติ ในการเลือกน้ำส้มสายชู ควรเลือกน้ำส้มสายชูที่ทำจากธัญพืชหรือผลไม้หมักตามธรรมชาติ เช่น น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลและน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวกล้อง และพยายามหลีกเลี่ยงน้ำส้มสายชูสังเคราะห์ที่มีสารเติมแต่งมากเกินไป ขั้นตอนการใช้เหมือนกัน คือล้างหน้าตามปกติด้วยน้ำอุ่นและโฟมล้างหน้าก่อน จากนั้นใช้น้ำส้มสายชูที่เจือจางแล้ว ลูบไล้เบาๆบนใบหน้า เหมือนกับการทาโทนเนอร์ อย่าล้างออกแรงๆเหมือนกับน้ำเปล่า ระวังเป็นพิเศษให้หลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตา ปล่อยให้น้ำส้มสายชูอยู่บนใบหน้าประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้มันทำงาน ล้างออกให้สะอาดด้วยน้ำอุ่น และใช้ผ้าขนหนูซับเบาๆ เพื่อดูดซับความชื้นส่วนเกิน ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนท้ายของการล้างหน้าตอนกลางคืน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรูขุมขนกว้าง มีไขมันส่วนเกินหรือเซลล์ผิวที่ตายแล้วมาก ผิวหยาบกร้าน หรือดูดซึมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ไม่ดี อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือ น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรด หากคุณมีผิวแพ้ง่าย อักเสบ หรือมีบาดแผล ต้องทำการทดสอบผิวหนังบริเวณเล็กๆ หลังใบหูหรือด้านในข้อมือก่อน เพื่อยืนยันว่าไม่มีอาการไม่พึงประสงค์ เช่นคัน แสบ หรือแดง แล้วจึงใช้กับทั่วทั้งใบหน้าได้ หลังจากทำความเข้าใจวิธีการล้างหน้าตามธรรมชาติทั้งสามวิธี คือน้ำซาวข้าว น้ำชาเขียว และน้ำส้มสายชูแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสามอย่าง แค่เลือกวิธีที่เหมาะกับคุณที่สุด ตามสภาพผิวปัจจุบันของคุณ และทำอย่างสม่ำเสมอ ให้เป็นนิสัยการดูแลผิวในระยะยาว ด้านล่างนี้ ผมจะสรุปสั้นๆ เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่า วัสดุใดที่เหมาะกับคุณ หนึ่ง หากปัญหาของคุณคือผิวหมองคล้ำ มีฝ้ากระ และจุดด่างดำ หรือผิวแพ้ง่ายที่แสบเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ไวท์เทนนิ่ง โปรดเลือก น้ำซาวข้าว เพราะเป้าหมายคือความอ่อนโยนและความกระจ่างใส สอง หากปัญหาของคุณคือใบหน้ามีแนวโน้มที่จะแดง ร้อน มีการหลั่งไขมันมากเกินไป และรูขุมขนกว้าง โปรดเลือก น้ำชาเขียว เพราะเป้าหมายคือการปลอบประโลมและควบคุมความมัน สาม หากปัญหาของคุณคือ คุณมักจะมีผิวที่หยาบกร้านจากเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และดูดซึมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ไม่ดี ให้เลือกน้ำส้มสายชู เป้าหมายคือการผลัดเซลล์ผิวและทำให้ผิวนุ่มนวล ใช้เวลาสักครู่ เพื่อสำรวจผิวของคุณและเลือกวิธีที่เหมาะกับคุณที่สุด ให้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการล้างหน้าประจำวันของคุณ หากคุณทำอย่างสม่ำเสมอ ผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นตัวเองที่แตกต่างไปในกระจกในหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตาม หลังจากใช้วิธีล้างหน้าตามธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้แล้ว มีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณต้องทำ หากคุณทำไม่ถูกต้อง ความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ของคุณจะสูญเปล่า การให้ความชุ่มชื้นเป็นสิ่งสำคัญ โดยการให้ความชุ่มชื้นอย่างเหมาะสมเท่านั้น ผลของการทำความสะอาดและปรับสภาพผิว จึงจะถูกล็อกไว้อย่างแท้จริง และมีประสิทธิภาพยาวนาน หากการล้างหน้าเป็นกระบวนการทำความสะอาดและเปิดช่องทาง การให้ความชุ่มชื้นก็เหมือนกับ การฉีดออกซิเจนและความชื้นให้กับเซลล์ผิวที่สะอาดของเรา หลังจากใช้วิธีล้างหน้าตามธรรมชาติเหล่านี้แล้ว การให้ความชุ่มชื้นในภายหลังจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น ในคลินิกของผม ผมเน้นย้ำกับคนไข้ของผมเสมอเกี่ยวกับ เวลาทองของการให้ความชุ่มชื้น ซึ่งก็คือภายใน ห้า นาทีหลังล้างหน้า ทำไมต้อง ห้า นาที เพราะทันทีหลังล้างหน้า ผิวของเราอยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์ที่สุด มีปริมาณน้ำในผิวชั้นนอกมากที่สุด ผิวอยู่ในสภาพที่เปิดรับได้ดีที่สุด แต่ก็เป็นช่วงที่เปราะบางที่สุดเช่นกัน เพราะฟิล์มไขมันตามธรรมชาติบนใบหน้าเพิ่งถูกล้างออกไป และความชื้นในผิวจะระเหยไปในอากาศที่แห้งอย่างรวดเร็ว มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า หากคุณไม่ดูแลผิวทันทีหลังล้างหน้า ปริมาณความชื้นของผิวคุณอาจจะต่ำกว่าก่อนล้างหน้า หลังจากผ่านไปประมาณ สิบ นาที นี่คือเหตุผลที่ว่ายิ่งล้าง ยิ่งแห้ง แล้วคุณจะทำอะไรได้บ้าง อย่าคิดมากครับ จริงๆ แล้ววิธีแรก ไม่ซับซ้อนเลย ง่ายจนคุณอาจไม่เชื่อ หนึ่ง ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว หลังจากล้างหน้า หยุดถูหน้าด้วยผ้าขนหนู และเปลี่ยนมาใช้การซับเบาๆ เพื่อดูดซับความชื้น ควรใช้ผ้าฝ้ายที่นุ่มและเป็นมิตรกับผิว สอง ทันทีที่ใบหน้าของคุณรู้สึกชุ่มชื้นเล็กน้อย ให้ทาโลชั่นหรือมอยเจอไรเซอร์ ที่คุณใช้เป็นประจำทันที ผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพง การคว้า จังหวะเวลา และวิธีการดูดซึมสำคัญกว่าราคาของผลิตภัณฑ์มาก สาม หลังจากทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วทำการบริหารเล็กน้อย ถูฝ่ามือเข้าด้วยกันให้อุ่น จากนั้นใช้ฝ่ามือที่อุ่น ค่อยๆ ปิดคลุมใบหน้าของคุณ แล้วกดเบาๆจากแก้ม หน้าผาก ไปจนถึงคาง การกระทำนี้ช่วยให้ผิวดูดซับส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น เหมือนกับการให้ความร้อนอ่อนๆแก่ใบหน้า เปิดรูขุมขนของเรา และดูดซับความชื้นและสารอาหาร สี่ หากผิวของคุณแห้งจริง ๆ หรือมีเซลล์ผิวที่ตายแล้วจำนวนมาก คุณสามารถใช้วาสลีนในปริมาณเล็กน้อย ประมาณขนาดเมล็ดข้าว หลังจากทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งหมดแล้ว ถูให้ทั่วฝ่ามือ แล้วกดบางๆบนใบหน้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อล็อกความชุ่มชื้น วาสลีนเองไม่ใช่สารให้ความชุ่มชื้น แต่มันเป็นสารเคลือบปิดที่ดีที่สุด มันสามารถล็อกโลชั่น และความชื้นที่คุณทาก่อนหน้านี้ไว้ในผิว เหมือนพลาสติกแรป โดยเฉพาะรอบดวงตาและมุมปากที่ผิวบางและเกิดริ้วรอยได้ง่าย ผลลัพธ์จะดีเป็นพิเศษ กระบวนการทั้งหมดนี้ ตั้งแต่การทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวไปจนถึงการประคบอุ่นด้วยฝ่ามือ จริงๆ แล้วใช้เวลาน้อยกว่า สองถึงสาม นาที แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานาน มันสามารถทำให้ผิวของคุณมีสุขภาพดีตลอดทั้งวัน รักษาสภาพที่ชุ่มชื้นและสบาย สุดท้าย ผมขอสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับสิ่งที่ได้แบ่งปันในวันนี้ ชุดวิธีการล้างหน้าตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ ที่สามารถทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลงยิ่งล้างยิ่งดูเด็ก คุณควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง รักษาอุณหภูมิน้ำให้อยู่ระหว่าง ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส น้ำอุ่นที่ไม่รู้สึกเย็น หรือร้อนจนเกินไป เหมาะสมที่สุด น้ำที่เย็นหรือร้อนเกินไป จะระคายเคืองผิวเมื่อเวลาผ่านไปและเร่งความแก่ สอง เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณ เป้าหมายของการทำความสะอาดคือ การล้างไขมันส่วนเกิน และสิ่งสกปรกภายนอกออกไป อย่าจ้วยเจ๋อความรู้สึก ล้างจานเอียด ที่ล้างหน้าจนแห้งตึง นั่นคือสัญญาณเตือนของการทำความสะอาดที่มากเกินไป สาม หลังจากล้างด้วยน้ำสะอาดแล้ว คุณสามารถเลือกน้ำซาวข้าว น้ำชาเขียว หรือน้ำส้มสายชูเจือจาง ตามสภาพผิวของคุณ ทาผลิตภัณฑ์ลงบนใบหน้า ทิ้งไว้สักพัก แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น น้ำชาเขียวไม่ต้องล้างออก ขั้นตอนที่ สี่ และสำคัญที่สุดคือ การให้ความชุ่มชื้นภายใน ห้า นาทีทอง หลังล้างหน้า ในขณะที่ผิวของคุณยังคงมีความชื้นอยู่ ให้ทาโลชั่นหรือเจลให้ความชุ่มชื้นที่คุณใช้เป็นประจำ หากผิวของคุณแห้งเป็นพิเศษ ให้ทาวาสลีนบางๆ เพื่อล็อกความชุ่มชื้น อย่าลืมใช้ฝ่ามือที่อุ่นคลุมทั่วใบหน้าเบาๆ เพื่อช่วยในการดูดซึม กระบวนการนี้ฟังดูง่ายเลยใช่ไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่คุณมีอยู่เลย เพื่อฟื้นฟูความกระจ่างใสของผิว ให้เวลาตัวเองเพิ่มอีก สิบ นาทีทุกคืน เพื่อล้างหน้าอย่างทั่วถึงและทำการบำรุงผิว หลังจากหนึ่งเดือน ผมเชื่อว่าคุณจะเห็นผิวที่แข็งแรงขึ้น และผิวที่สดใสขึ้นในกระจก เริ่มลงมือทำตอนนี้เลยครับ ผิวของเราสามารถรับรู้ถึงการดูแลทุกอย่างที่เรามอบให้ ผิวเป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์มาก ตราบใดที่เราใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็จะสะสม และคนในกระจกก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไป ผมหวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นก้าวแรกของคุณสู่ผิวสุขภาพดี หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดไลค์ มาร่วมเดินทางที่ยอดเยี่ยมนี้ด้วยกัน เพื่อมีผิวสุขภาพดีและผิวที่กระจ่างใส จำไว้ว่าไม่เคยมีคำว่าสายเกินไป ที่จะเริ่มปรับปรุงสภาพผิวของคุณ ขอบคุณทุกๆ คนครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า